ไปแล้ว
จุดเช็คอินจุดเช็คอิน รักเบ่งบาน ที่สะพานทาขาวชมพู สองสี่หกสองครับอุโมงค์ขุนตาล สองสี่หกหนึ่งเนี่ยครับ ก็เป็นการเจาะภูเขาทั้งลูกเลยเนี่ยนะฮะก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของเอ่อลำพูนเนาะ อ่าแล้วก็เป็นเขตรอยต่อระหว่างลำปางและลำพูนเนี่ยนะฮะ สวัสดีทุกๆท่านครับผมอ่าวันนี้ได้มาเที่ยวในส่วนของสันป่าตองอีกแล้ว เอ่อที่เห็นตรงนี้นะฮะ เป็นวัดพนังเนี่ยนะฮะ โอ้ผมยืนอยู่ตรงนี้ยอมแล้วว่าอากาศเย็นมากๆเลยวันนี้มาถ่ายทำคลิปอ่า แปลงที่ดินนั้นเป็นทุ่งนานะฮะนี่ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาตรงนี้นะส่วนแปลงที่จะขายฝั่งนู้นเลยฮะ อ่าแล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นติดคลองน้ำก็คือลำเหมืองเนาะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในแปลงแล้วก็เดินเพื่อที่ไปทะลุในส่วนของลำเหมืองเลยอ่าส่วนความกว้างของหน้าแปลงเนี่ยสิบสามเมตรนะฮะ เอ่อแปลงที่ดินน่ะมันจะยาวอ่ามันลึกมากเลยไปสุดในส่วนของลำเหมืองเลย อ่าเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่กับเจ็ดตารางวานะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำไยอ่าส่วนถนนนี่ยอมรับกว้างมากครับถนนนี่ห้าเมตรเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นวัดโหยอมรับว่าเย็นฮะเย็นมากๆเลย โอ้ท้องไร่ท้องนานี่ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วแล้วด้านหลังเนี่ยเป็นวิวภูเขาเห็นไหมแล้วก็เลยไปเนี่ยเกษตรกรเขาปลูกมะม่วงแล้วก็เป็นกล้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเนี่ยก็เข้าสวนเข้านาแล้วก็ถนนเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของแปลงที่ดินกัน ฝั่งนี้เลยนะฮะซ้ายมือยาวไปเลย อ่าผมเดินมาในส่วนของกลางแปลงแล้วครับเอ่อเจ้าของทรัพย์ได้มีการเจาะบาดาลนะฮะอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมท่อสีฟ้าแล้วก็ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านอ่าปลูกมะม่วงแล้วก็ตรงนี้อ่าเป็นกระต๊อบเล็กๆของเอ่อเพื่อนบ้านเอาไว้ นอนฟังเสียงกบเสียงเขียดนะฮะตรงนี้เวลาเกษตรกรเข้ามาทำไร่ทำสวนเนี่ยนะฮะแล้วก็แปลงที่ดินนู่นผมเดินมาจากนู่นนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปในส่วนของท้ายแปลง อ่าเราไปชมกันว่าด้านหลังเนี่ย มันติดลำเหมืองจริงไหมส่วนซ้ายมือเนี่ยจะเป็นทุ่งนาเห็นไหม ฝนมันตกเกือบทุกวันนะพื้นมันก็จะแฉะหน่อยเนี่ยนะฮะ เอ่อย้ำเอ่อเนื้อที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเนื้อที่ทั้งหมดสองไร่กับเจ็ดตารางวา อ่าเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่สองล้านนะฮะ ส่วนราคานั้นก็สามารถคุยและก็ต่อรองกับเจ้าของทรัพย์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วราคาที่ผมขายผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะครับผมมาสายกินเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ อ่าขอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมเนี่ย ที่เข้ามาติดตามในส่วนของช่องนาวัดเนี่ยขอให้สบายใจได้เลย อากาศดีครับยอมรับอากาศดีอากาศดีมากเลย สุดยอดนะมีนกด้วยนู่นนะ ไปแล้ว เนี่ยเป็นนาข้าวนะเนี่ย สาเหตุในการขายอ่ะ ลุงอายุเยอะแล้วน่าจะประมาณเจ็ดสิบได้นะคุณลุง อ่าตอนนี้ท่านก็หาให้ความสุขกับตัวเองก็คือโดยการปั่นจักรยาน อ่าพวกไร่พวกสวนเนี่ยคือตั้งแต่หนุ่มๆเนี่ยก็ทำมาเยอะ ถึงตอนนี้ก็ทำไม่ไหวแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะขาย เอาเงินมาใช้หาความสุขให้ตัวเอง อ่าในยามแก่เฒ่าเนี่ยผมถือว่ามันก็เป็นความสุขทางใจเนาะ สำหรับท่านเพื่อนๆพี่ๆที่มีความสนใจเนี่ย ก็สามารถคุยแล้วก็ติดต่อในส่วนของ ช่องณวัฒน์ได้เลยเนาะเบอร์โทรก็ผมเบอร์เดิมนี่แหละฮะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ครับผม เนี่ยมีน้ำด้วยเห็นไหม ก็แสดงฝนมันตก ฝนตกติดๆกันอ่ะประมาณ ห้าหก วันได้ เวลา ผมออกมาทำคลิปผมก็ต้องดูนะ เออบางทีเรา เดินทางไม่สะดวกเงี้ยฝนมันลง ขับรถมันลำบากเงี้ยโดรนมันก็วิ่งยากด้วย บินลำบากด้วยโดรนเนี่ยฮะเป็นลำเหมือง ขนาดใหญ่เลยเนี่ยที่มีหญ้า ตรงนี้เนี่ยฮะยาวไปเลย เนี่ยลำเหมืองยาวไปเลยเมื่อกี้นี้ผมว่าโดรนขึ้นบินเก็บภาพมุมสูงเนี่ยก็ดูในส่วนของ ภาพมุมสูงเนี่ยก็น่าจะชัดเจนเนี่ยนะฮะรูปแปลงที่ดิน ยอมรับว่าลึกมากครับ ส่วนหน้าแปลงเนี่ย สิบสามเมตรเนาะตามที่ผมได้วัดดู เนี่ยฮะทั้งหมดสองไร่กับอีกเจ็ดตารางวานะครับผมเนี่ย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเพื่อนบ้านเขาปลูกตะไคร้เห็นไหม ยาวไปนู่นเลย อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็ผมมาที่ท้ายแปลงถึงต้นกล้วยเนี่ยนะฮะเห็นไหม อ่าเนี่ยก็เป็น อ่าแปลงที่ดิน ว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไรเดิมเห็นลุงเขาบอกว่าเขาปลูกลำไยนะตรงเนี้ยทีนี้เขาโค่นทิ้งเลย อ่าแต่ตรงเนี้ยคือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างแปลงเนี้ยเห็นไหม อ่าพื้นที่ตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นที่นา เนี่ยนะเขาก็ทำนา เห็นไหม นี่ยาวไปเลย โอ้สำหรับเพื่อนพี่ๆที่มีความสนใจเราย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งฮะพิกัดอยู่ที่ตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ส่วนการเดินทาง ไปศูนย์ราชการเนี่ยไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลเนี่ยผมว่าใช้ระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีเองนะไม่ไกลครับเดินทางสะดวกสบายมากเลย เนี่ยก็ ส่วนการเดินทางเนาะเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus ครับผม อ่าก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมลงเบอร์พี่ประกิตไว้ก็คุยสอบถามรายละเอียด จากพี่ประกิตได้เลย อ่าส่วนมากปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะฮะไม่ใช่เคมี ส่วนพี่ประกิตเนี่ยอย่างบางท่านโทรไป สอบถามเกี่ยวกับบ้านเนี่ยพี่ประกิตเขาไม่รู้เรื่องนะ อ่าพี่ประกิตเอ่อเบอร์ที่ผมลงเนี่ยเป็นเบอร์ ในส่วนของ ซื้อปุ๋ยขายปุ๋ยหรือสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ จากพี่ประกิตนะฮะ ส่วนเรื่องบ้านเรื่องที่เนี่ยต้องโทรมาหาผมแล้วล่ะ อ่าอย่างบางท่านเนี่ยให้ส่งพิกัด พิกัดส่งได้ครับ แต่เวลาท่านไปดูบ้านเนี่ย ท่านไม่เจอเจ้าของเนี่ยแล้วกุญแจอยู่กับเจ้าของเนี่ยท่านก็ไม่มีโอกาสเข้าไปดูบ้านเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เพื่อนๆพี่ๆหรือท่านผู้ชมที่ต้องการจะดูบ้านเนี่ย อ่า เบอร์โทรผมอ่ะคือเป็นเบอร์ไลน์ ก็สามารถเมมเบอร์ไลน์แล้วจากนั้นเสร็จผมจะแจ้งให้เจ้าของทราบทราบ ว่าลูกค้าที่มาดูบ้านหรือดูที่เนี่ยชื่ออะไร เพราะฉะนั้นเวลามาดูบ้านและดูที่เนี่ยผมก็อยากให้คุยแล้วก็ต่อรองกับเจ้าของทรัพย์หน้างานไปเลย อ่ามันจะสะดวกกว่าบางทีผมส่งพิกัดให้ท่านก็ไปเดินเลาะดูบ้านท่านก็ไม่ได้เข้าผมก็ยังงงว่าแล้วท่านจะไปดูทำไมมันเสียเวลา อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม สวัสดีครับให้ดูวิวอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยดูดิโอ้โหท้องไร่ท้องนา ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับเนี่ยมีน้ำด้วย โอเคครับผมไปก่อนนะครับ